สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้พบกับนัทหนมนะคะ และวันนี้ค่ะนัทหนมค่ะ พาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการแพรมาพรค่ะ รังสิตคลอง สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่งทำเลดีค่ะ เดินทางสะดวกและก็สบายอีกด้วย ติดกับถนนรังสิตนครนายกนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีรถประจำทางค่ะ คอยบริการไม่ว่าจะเป็นค่ะรถเมล์มสว หรือว่าจะเป็นรถตู้ห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะและสำหรับนะคะสถานที่ใกล้เคียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ ตลาดสดค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลธัญบุรีนั่นเองค่ะ และสำหรับนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการค่ะ กับถนนเมนหลักที่กว้างแล้วก็ใหญ่อีกด้วยนะคะ แน่นอนว่าลูกบ้านเนี่ยเดินทางได้สะดวกทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกเลยด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีนะคะพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสนามที่ให้ลูกบ้านเนี่ยไปเล่นหรือว่าไปออกกำลังกายกันได้ตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ พูดขนาดนี้แล้วนะคะ ไปชมในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นัทหนมค่ะเดินเข้ามาในสู่บริเวณในตัวบ้านแล้วค่ะสำหรับนะคะโครงการแพรมาพรค่ะจะเป็นทรัพย์บ้านทาวน์เฮาส์ค่ะสองหลังติดค่ะกับบ้านเลขที่ สี่สิบทับสามแปดแปด และ สี่สิบทับสามแปดเก้า นั่นเองค่ะ และสำหรับนะคะบ้านหลังนี้ค่ะกับบ้านเลขที่ สี่สิบทับสามแปดเก้า ค่ะ เดินเข้ามานะคะจะพบกับบริเวณลานจอดรถที่ปูกระเบื้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะเดินเข้าไปในภายในตัวบ้านอีกนิดนึงนะคะ จะพบกับห้องเก็บของที่อยู่ในบริเวณลานจอดรถนั่นเองค่ะ และเดินเข้ามาในตัวบ้านบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ พบกับห้องโถงค่ะที่สามารถทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกได้ค่ะ และยังมานะคะกับอีกหนึ่งห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้พร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันด้วยค่ะ และเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ สี่ถึงหก ที่นั่งเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีประตูค่ะที่เชื่อมต่อไปทางหลังบ้านนะคะ ที่ต่อเติมไม่ว่าจะเป็นหลังคา และปูกระเบื้องไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถทำในส่วนของบริเวณห้องครัวหรือพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ เดี๋ยวตามน้าหนมขึ้นไปดูบริเวณชั้นสองนะคะ ตามเลยค่ะ และเดินมาบริเวณชั้นสองค่ะ พบกับสองห้องนอนค่ะ สำหรับห้องนอนแรกนะคะ จะเป็นบริเวณค่ะ ที่นัทหนมยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ กับนะคะพื้นที่ตรงนี้สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ได้แบบครบกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นค่ะเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตค่ะ หรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็สามารถวางได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ยังมีประตูนะคะ ที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณระเบียงด้านหน้าบ้านค่ะ ที่สามารถนะคะไปตากผ้าก็ได้ หรือว่าค่ะท่านไหนนะคะ ที่ชอบบรรยากาศในช่วงตอนเช้า ก็สามารถเปิดรับบรรยากาศในช่วงตอนเช้า กับบรรยากาศดีๆได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองค่ะ จะเป็นห้องนอนบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ที่มีขนาดกว้างเลยทีเดียวค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตค่ะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ หรือว่าจะเป็นตู้ที่สะสมของสะสมของคุณลูกบ้านก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกับหน้าต่างค่ะ ที่คอยเปิดรับลม รับแสงธรรมชาติให้กับห้องนอนห้องนี้อีกด้วยค่ะ และสำหรับบริเวณชั้นสองนะคะ มีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ที่สามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ และสำหรับห้องน้ำนี้นะคะ มีสุขภัณฑ์ที่ครบครันสามารถอาบน้ำได้ค่ะ และตอนนี้ค่ะนัดก็อยู่ในตัวบ้านนะคะ กับบ้านเลขที่ สี่สิบทับสามแปดแปด ค่ะ ที่ติดกับบ้านเลขที่ สี่สิบทับสามแปดเก้า ค่ะ ซึ่งภายในหน้าบ้านนะคะ บริเวณหน้าบ้าน built-in counter เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปูกระเบื้องค่ะ ไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ ที่สามารถทำเป็นร้านค้าได้เลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีประตูนะคะ ที่เชื่อมต่อกับห้องเก็บของ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวที่มีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ และเดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ พบกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าห้องรับแขกก็ได้ค่ะ ซึ่งวางได้ค่ะ ทั้งโซฟา ทีวี ตู้เก็บของค่ะ หรือว่าชั้นเก็บของได้อีกด้วยค่ะ และเดินเข้ามาในตัวบ้านค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ที่มีพื้นที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ถึง สี่ถึงหก ที่นั่งเลยค่ะ และยังเชื่อมต่อนะคะ กับบริเวณห้องครัว และมีอีกหนึ่งห้องน้ำที่สุขภัณฑ์ครบครันค่ะ และขึ้นมาบริเวณชั้นสองของตัวบ้านค่ะ มีสองห้องนอนนะคะ สำหรับห้องนอนแรกค่ะ เป็นห้องนอนที่กว้างเลยทีเดียวค่ะ เป็นห้องนอนบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ที่วางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นค่ะ เตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ยังมีค่ะประตูที่ connect กับระเบียงด้านหน้าด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนที่สองค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะซึ่งกว้างเลยทีเดียวค่ะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้เหลือๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นที่นอนนะคะ ห้าถึงหก ฟุตค่ะหรือว่าจะเป็นโต๊ะหรือว่าจะเป็นตู้โชว์ของสะสมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีหน้าต่างที่คอยเปิดรับลมหรือว่ารับแสงธรรมชาติได้ค่ะ และบริเวณชั้นสองของตัวบ้านค่ะมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะที่มีสุขภัณฑ์ครบครันสามารถอาบน้ำได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านแพรมาพร รังสิตคลอง สิบเอ็ด เริ่มต้นที่บริเวณหน้าบิ๊กซีคลองหก จากนั้นขับต่อไปบนถนนรังสิตนครนายก สิบสามจุดสอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะสามารถติดต่อสอบถามพวกเรากันมาได้เลยนะคะผ่านสองช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook ค่ะกับ J Asset Management ค่ะหรือว่าจะเป็น YouTube Channel นะคะกับเรื่องบ้านๆ by J Asset Management นั่นเองค่ะและนอกจากบ้านหลังนี้แล้วค่ะเรายังมีทรัพย์อีกมากมายทั่วประเทศเลยค่ะที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยคอยดูแล้วก็เขามารับชมนั่นเองนะคะและสำหรับค่ะท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถเข้ามาปรึกษาได้ฟรีและยื่นสินเชื่อฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะสำหรับค่ะในช่วงเวลานี้ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวเจอนัดหนมใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ